มาแสดงความนี่
พี่ยิมเดินเกาพุงมาไลฟ์อยู่
เห็นหรอว้ายน่ากลัวไหมไม่เป็นไรครับเปิดเผยไม่เป็นไรครับเปิดเผย
ต้องตีด้วยนะต้องตีดูอยู่
อุ้ยหรอ
กี่คนสี่พันคน
ต้องตี
ฮัลโหลสี่พันคนเปิดละครรอหน่อยนะอัปเดตหน่อย
ต้องตีดูอยู่นะ
ตีดูอยู่หรอ
ฝากด้วยนะคะ
คิดถึงตีอุ้ยคุณต้นหอมว่า
ไหน
ตาดี
อุ้ยคุณต้นหอม
คุณต้นหอมเดี๋ยวจะส่งซองไปนะคะ
บีคะบีบีช่วยเปิดดูละครก่อนค่ะ
เห็นนะแม่ระวังกระอกแม่หลุดแบบแบบ
แต่ว่าเปิ้ลฝากบอกว่าถ้าบีไม่ว่างไม่เป็นไรนะคะส่งมาแต่ซองได้ค่ะ
ใช่ค่ะมี คิว อาร์โค้ดให้สแกนนะคะคุณต้นหอม
เดี๋ยวเข้าบัญชีแอปเอง
เอา
ยิ้มเอ้าคุณต้นหอมทักพี่ยิ้มมาค่ะ
ว่าไงคะเดี๋ยวนี้หน้าสวยแล้วนี่
พี่ปุ้ยค่ะพี่ปุ้ยมาแล้วค่ะ
อารามิดาอารามิดา
อุ้ยลามิดา
พี่เบียร์ว่า
สวย
ยิ้มสวยหรือพี่แอฟสวยคะ
พี่เบียร์พี่เบียร์
ไอ้บิวก็มาปะเนี่ย
โกหก
ไม่ใช่ มากันหมดเลยมาเยอะเลยอะค่ะฝากดูละครยิ้มด้วยนะคะเล่นกับพี่ตรี
เป็นอะไรเป็นอะไรของพี่ตรี
ไม่รู้ว่าพี่ตรีงานงานไหน
งานบี
บีหรือเปิ้ล
เปิ้ลเอ้ยต้องใส่ต้องใส่ทั้งสองงานเลยค่ะ
ถ้างานถ้างานถ้างานพี่แอฟรบกวนโอนมาที่บัญชีเปิ้ล
ใส่
ไม่ทันแล้วค่ะ
แล้วตอนนี้โปรดิวเซอร์รายการก็นั่งกดดันเราอยู่นะคะ
พี่จุ๋มกัดฟันแล้วอ่ะ
อันนี้แอฟแต่งตัวไปด้วยเนี่ยยังไม่เสร็จเลย
อุ้ยนั่นไหมคะอีกนิดนึงจะเข้าเนื้อคุณแอฟแล้วค่ะน้องเอ็ก
ยิ้มสิคะสวยโอ้ยพี่เบียร์ผมเป็นพูดไปเถอะ
ไม่หลุดแล้ว
แม่
ใกล้มาแล้วค่ะ
สวยมากๆวันนี้คุณแอฟสวยมากๆหนึ่งเข็มรับไปหนึ่งเข็ม
หรอ
ปักหนึ่งเข็ม
ปักมาแล้วหนึ่งเข็มใหญ่
เข็มจริงด้วยนะไม่ใช่เข็มแบบฉีด
ฝากด้วยนะคะเอาเดี๋ยวไปด้วยกันเลยก็ได้
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
สร้อยแบบ the best
ลืมไอ้เนี่ย
ที่รักอะไรจ๊ะ
คลิป เห็นบรรยากาศอุ้ยสวัสดี เดี๋ยวมีคนเข้าไลฟ์
หนอน้องจะฉีดเหรอน้องฉีดป้าจุ๋ม
ป้ายอมป้ายอมเลยมาป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้นะ
ยังไม่ได้ใส่เครื่องประดับเลย
ใส่อะไรอ่ะ
เฮ้ยใส่เครื่องประดับยังมี
ฉีดฉีดฉีดก่อนฉีดก่อน
ฮัลโหลได้ไหม
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้ย
ฉีดเปียกหมดแล้ว
เปียกแล้วลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อหมดบ้านแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ พี่แอฟถือไปด้วยค่ะแอฟถือไปแล้วถือนะ เอ้าจะเป็นกล้องหลังดีกว่าอุ้ยทำกล้องหลังยังไงทำไม่เป็น
อ่ะเราสามารถเดินไป
อ๋อนี่ไง
ไปด้วย
นี่ไงนี่ไง
ไม่เป็นไร
แล้วนะคะ
อุ้ยมันเบาไปหรือเปล่าคุณต้องคอ
นี่คือบรรยากาศสามแซ่บนะคะ
อันนั้นซุ้มอาหารของเรา
บรรยากาศสามแซ่บ
ไปสิเจ๊ไปเข้าไลฟ์เจ๊ไปเข้าไลฟ์ไป
น้องเอาอะไรอะคะ
ฉีดจนหมดแล้วใช่ไหม
น้ำหมดแล้วน้องเดี๋ยวพี่เปิ้ลเปียกอุ้ยพี่เปิ้ลเปียก
น้องไม่หมด
เอาแล้วน้ำไม่หมดเหรอจะเอา
นะ
เต็มอยู่
เหรอน้องจะเอาให้น้ำหมดเลยเหรอคะ
โอ้ยน้อง
เรามีพระแล้วเราไปตุจ้าพระกันดีกว่า
อุ้ยออนแล้วมั้งป่านนี้กี่โมงแล้ว
มอสเปิดช่องวันให้หน่อย
โอ้
ไม่ใช่สองทุ่มครึ่งหรือยังแล้วสองทุ่มครึ่งมันก็ออนแล้วนะ
คุณมอส สองทุ่มครึ่ง สองทุ่มยี่สิบสี่ออนหรือยังบอกหน่อยคุณผู้ชม อยากดูผู้ชายค่ะเอ๊ะคุณต้นหอมอยากดูผู้ชาย
นี่ไง
อยากดู
อ่าดูมอสไปก่อน
สวัสดีครับ
เออ คุณต้องก็ได้
ได้ค่ะ
<laughs> ผู้ชาย
เอาเหรอ
เออคุณต้นหอมเขาอยากดูผู้ชาย ดูแองจี้ก่อนไหมล่ะ เอ้าคุณผู้ชม ลูกสาวไม่เดินตาม
ไม่หลุดแน่
ยังไม่ออนโอเคยังไม่มายังไม่มา
อ๋อยังไม่มางั้น
ยังไม่มา
งั้นเราจะอยู่กับ ทุกคนไปจนกว่าละครจะออนนะคะถ้าละครออนแล้วก็ ต้องรีบปิด
อีมอสไปนอนก่อนพี่ต้นหอมพูดไม่ใช่ฉัน ป้าปุยป้าปุยเปิดช่องวันสามสิบเอ็ดรอหน่อยนะคะ
ที่บ้านมีกี่เครื่องเปิดให้หมดทุกเครื่องนะคะ
เปิดให้หมดนะคะ
เรื่องนี้ถ้ามีคนแซวว่าทำไมตื่นเต้นก็คือตื่นเต้นเป็นพิเศษเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากเรื่องนี้จะหายไปนานนะคะ อันนี้
ไม่นานคุณผู้ชมรอก่อนแป๊บนึงใช่ค่ะคุณเปิ้ลอยากพักแป๊บนึงคุณเปิ้ลต้องไปแต่งงาน
จริงเหรอคะ
พี่หนุ่มไปไหนพ่อไปไหนอ่ะ
พี่หนุ่มกลับบ้านไปดูละครค่ะ
เออใช่
ก็เลยไม่อยู่
คุณแคทบอกว่าเปิดรอแล้วค่ะ เมื่อกี้เราทานข้าวแช่กันอร่อยมากคุณแคท
อ๋อใช่ขอบคุณค่ะข้าวแช่จากคำหวานนะคะ
ใช่
อร่อยมากเมื่อกี้ทานกันทั้งกองเลย
ใช่ อามอสคุณผู้ชมต้องเห็นเคล็ดลับความสวยของคุณแอฟแล้วสิ วิมองไกลมากสไตลิสต์ จ้องไกลมาก
เอียงไปแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ลิซ่า
เหมือนจะหลุด
ขอบคุณค่ะพี่เอพี่เอบอกว่าเปิดทีวีรอดูแล้ว
มีนมีน
มีนขออีกจึกหนึ่ง
พี่เอ
พี่เอ
เอ้ยขอบคุณค่ะ คิดถึงพี่เอค่ะ
มีนมีน
teaser มาแล้ว
เบี้ยวป่ะไม่เบี้ยวอ่ะ
หมายถึงไตเติ้ลเหรอ
ไม่เป็นไร
ให้มันเบี้ยว
งานต้นหอมแอปชมพู่ได้ไหมได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนำเสนอคุณนิดให้เลยค่ะ
อะไรนะคะ
เกลเกลนี่
คุณนิดอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้
อุ้ยอย่าสิถ้าบีมาเดี๋ยว
เกล เกลสวัสดีค่ะเร็ว
โอ้ยใช่เดี๋ยวเขาแย่งงานเรา
เออ บีเดี๋ยวนี้เขาทั้งสวยเซ็กซี
เขายิ่งสวยฮอตอยู่ด้วย
่
อืม
อะไรอะคะอ๋อเก็บน้องต้องรอก่อน
ขอเป็นแฮชแท็กคุณบัวบงกชหน่อยนะคะวันนี้
รอเขาเป่า รอเขาเป่าโอเคไหม โอเคไหมคะ
อ่าแล้วก็สงครามสมรสอีพีหนึ่งนะ
ได้รอเขาเป่าปุ๊บเราค่อยเก็บ
สงครามสมรสอีพีหนึ่งพี่ลิซ่าบอกว่าสู้ๆนะแม่
คะฝากด้วยค่ะ
เป่าอันนี้ไงนี่ไง โอเคปะ
นี่ดูเบื้องหลังเรา
เบื้องหลัง
น้อง
เจ๊
นี่
เจ๊พูดให้หน่อยสงครามสมรสค่ะ
ส่ง
ยากจัง
นะ
เจ๊พูดให้หน่อย
อุ้ยอุ้ยเขาพูดจริงเหรอ
เหรอเจ๊พูดใหม่สงครามสมรสค่ะเจ๊ เจ๊ค่ะ เจ๊อ้าวเจ๊เจ๊ไม่ฟังพี่เปิ้ลแล้วอ่ะ
เออ
อุ้ยตรงนี้ไฟสวย ค่ะที่รัก ค่ะลูก อ๋อหนูอยากขี่ม้าเหรอคะ ขึ้นจะขึ้นเหรอคะ ขึ้นเหรอคะ อ๋อจะขึ้นจริงเหรอ
น้องน้อง เจ็บระวังเจ็บ
น้ำมา
อ่ะพี่เปิ้ล ขึ้นมาได้ค่อยๆได้ค่อยๆบอก
เกลยึดพื้นที่สื่อแล้วนะ
เกลยึดพื้นที่สื่อแล้วเกลก็บอกให้พี่เปิ้ลขึ้นบันไดเขาว่าเกลเบาๆค่ะลูก
<laughs>
คนดี
อันนี้หมาปลอมลูก
มาปลอมที่รัก
เกลเปิดเปิดช่องอะไรคะช่องอะไร
เปิดช่องอะไรวันสามสิบเอ็ด สามสิบสาม
เออโอเคช่องสัตว์ช่องสิบสามโอเค
ช่องสิบสามพูดสิสงครามสมรส เออสงครามสมรสอ่ะหนูจะลงรถเหรอลูก
เกลนู่นเกลไปตุจ้าปะก่อนนะโมตัสสะ
ไปทุจ้า ไปนะโมตัสสะก่อนแล้ว
พระโหทรเทวีนะ เสด็จสายญาติเดินแยกเหนือหลัง
อ๋อน้องอยากได้ปืน
นกยูงแบบนี้น่ากลัวไหมคะเดี๋ยวอาจารย์เพื่อ
ยัง
ละครมาแล้วว่างี้
อธิบายว่า
ละครมา
ปีนี้นาง
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้ว
สงกรานต์เนี่ยมันจะมี
เปิดก่อน
ฝากด้วยนะคะ
ความแบบว่าการนั่ง
ดูกันยังไง
การการยืนมานอน
ไม่ไม่ให้ทุกคน
เดี๋ยว feedback
มานั่งมาไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนยังอยู่ก่อนยัง
มานะ
หลับตาทำไมถึง
อยู่ก่อนเรา
เดี๋ยว
หลับตา
ยังอยู่ก่อน
คอมเมนต์มานะในโพสต์นะ
เพราะว่า
อุ้ยพี่
คะ
ช่วงเวลากลางคืน
Wi-Fi อัพแล้วอัพแล้ว
มากลางคืนเดี๋ยวจะอธิบายแต่ปีนี้
อืม
อัพไม่ครบ
น้ำน้อยเขามีพญานาคให้น้ำเจ็ดตัว พญานาคให้น้ำเยอะให้น้ำเยอะแต่หลายตัวใช้ว่าน้ำจะน้อยเพราะว่าแต่ละคนเกี่ยงกัน
อืม
หรือว่าแกะออกมาก่อนไหม
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย
มาแล้วค่ะ ดูด้วยนะคะวันนี้ยิม
เรื่องอะไรคะ
เรื่องอะไรอะ
สงครามสมรส
สงครามสมรสยิมเล่นกับน้องตีนะคะดูกันด้วยนะคะ
เพราะว่า เหมือนเหมือน อาจารย์มาทุกปีก็คือความสดใสแบบว่าเออแกก็ไม่
อุ้ยมาแล้วสวยมากๆ
อ๋อ
นี่อะไร
เขาบอกสวยมากค่ะว่างั้นเนอะ
สวยมากๆ
ใครอ่ะ
ไม่รู้
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยมาแล้ว
ไม่เห็นลำเห็นไม่ได้
อ๋อโอเค
ไม่รู้จะฟังอยู่ไหมนะ
ฝนตกแล้วคือ ฝนตกเหรอ ฝนตกเหรอ
ไม่ตก
ดูดิเปิดไม่เป็น
ฝากดูละครพี่แอฟด้วยนะคะทุกคน
ทำเสียงสองทำเรียกแขกหน่อยเรียกแขกหน่อย
ฮัลโหลเมลค่ะ
มาแล้ว
คุณบัวคือใครคะ
ก็คือ
คือนางเอก
อ๋อ
คืออาจารย์ บัว
มีคน
ไง
นี่ไงมีคนแบบคุณบัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแสดง
อ๋อบัวบงก
ที่อาจารย์คือสามสิบเมษายนนี่คือดาวพฤหัสย้ายใช่ไหมคือว่าดวงชะตาชาวสองราศีก็จะ
ช
อ่านคอมเมนต์คุณผู้ชมด้วยสิคะน้อง
เปลี่ยนแปลง
ฝนตกก็มีหนุ่มหล่อกลางร่มให้
แน่นอนเพราะเราเป็นคนสวย
ช่วงนี้ก็คือ
ในชีวิตจริงก็มีคนกลางให้ค่ะ
อาจารย์เขาจะเล่าก่อนว่า
มี
มีค่ะพี่เปิ้ลกลางให้
การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้
ไม่ใช่มีแต่ฉันไม่บอก
อ๋อโอเค
อีกแล้ว
น้องเกลฉีดมาน้องเกลไง
คุณแอปต้อง เข็มขัดไหมดูพอง
สีตาสีชมพูสวยมากอ๋อโอเค
ๆคุณผู้ชมบอกว่าคุณแอปต้องใส่เข็มขัดไหมดูพองๆมันเป็นยังไงคะ
เป็นสไตล์ของมันเป็นดีไซน์
อ๋อ โอเคเป็นดีไซน์
อ่า
ดีไซน์
แล้วพอเราพอเสร็จแล้วเนี่ย
ทางบ้านบอกว่าสไตลิสต์กันคิ้วโก่งไปไหมคะ
อะไรนะคะ
เขาบอกว่ากันคิ้วโก่งไปหรือเปล่าคะ
ไม่กันเลยเลยค่ะ
อ่าโอเค
ธรรมชาติมาก
โอเคค่ะ
อาจารย์บอกว่าไม่มี
ตอนแรกก็ปะทะกันเลยใช่ค่ะปะทะกันทั้งเรื่องเลยค่ะ ตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบเลยค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
เฮียบอกพี่เปิ้ลตื่นแล้ว ฉันตื่นตลอดจ้า
ปีนี้คือปีนี้เราก็มีส่งเซตใหญ่แต่เนี้ยพิเศษเพราะว่ามันจะเป็นสอง
บอกเลยเหรอคะเรื่องนี้ก็คือ
เทพประจำราศีเกิดของเราเพื่อเพื่อที่พออาจารย์บอกตอนต้นว่า
คืออะไร
ทุกปีเป็นแบบนี้ป่ะคะ
พูดสิบอสแล้วพูดบรรยายอย่าให้มันเงียบ
เรื่องเรื่องที่แบบว่าว่าว่าพี่แอฟแซบแล้วเรื่องนี้แซบกว่าค่ะ
ยังไงอธิบาย
ปีนี้อาจารย์ว่า
เอ่อใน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  teaser ที่ปล่อยไปอาจจะเห็นพี่แอฟถีบใช่ไหมคะ
อืม
มีมากกว่านั้นค่ะ
อืม ทำดีนะ
ตีลังกาฉีกขามาหมดค่ะเรื่องนี้
ก็คือก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะพานำไหว้ก็คือแต่ก่อนที่จะนำไหว้อะก็คือต้องมีน้ำมนต์เนี่ยอาจารย์เขามีวิธีการทำน้ำ
ทีมคุณบัวบงกชค่ะ
ตามสไตล์แต่สมัยรัชกาลที่สี่
แองจี้ตั้งใจทำงานมาก คุณผู้ชมบอกว่าแองจี้ตั้งใจทำงานมาก
มานั่งก่อนแล้วค่อยลุก
นี่แหละค่ะคนนี้ค่ะชื่อแองจี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งคุยกันเสร็จแล้วค่อยอาจารย์ก็พาอาจารย์ไปส่ง
พี่แอฟตัวเล็กน่ารักค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เขาชมพี่แอฟ
อ๋อโอเค
on ยัง
ไลฟ์เสร็จหรือยังคะ
on ยัง อุ้ย on แล้วไปดูค่ะทุกคน เดี๋ยวเราดูไปด้วย
อย่าให้เห็น
อันนี้โทรศัพท์พี่เปิ้ล โทรศัพท์
ใช่ซัมซุงไม่เข้า
เนี่ยแรกๆพี่คิดก็น่ารักอยู่นะ
นี่เขาเดี๋ยวเขาจูบกันนะ เดี๋ยวเขาจูบกันไลฟ์พี่เปิ้ล
นี่นะคะ
อุ้ยโทรศัพท์พี่เปิ้ลชัดมาก
จริงเหรอ
สู้ซัมซุงไม่ได้
จูบเลยไหมคะแม่ฉากแรกจูบเลยปะคะ
จูบ
อ้าววันนี้เขาแต่งงาน
อ๋อ my god
ถีบหรือยังแม่ถีบยังเนี่ย
คุณบัวเพิ่งแต่งงาน
เดี๋ยวไปเร็ว
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาเล่าเขาเล่า
อุ้ยนี่บ่ได้นะบ่ได้นะ
นี่ค่ะ
ไปละค่ะ เดี๋ยวไปทำงานแล้ว
ฝากติดตามด้วยนะคะ
เดี๋ยวคอมเมนต์กันเข้ามานะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ